สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะดิฉันจะพาไปดูยอดนักขายค่ะเป็นมิติใหม่ของการขายของนะคะนำทีมโดยไอ้ไหลค่ะขายไปด่าไปขายไปด่าไปเป็นมิติใหม่จริงๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ไหลเกิดอะไรขึ้นมันถึงได้สูนถึงขนาดนั้นแค่คำถามเรียบง่ายคำถามเดียวเท่านั้นเองเล่นเอาไอ้ไหลปรี๊ดแตกทันทีค่ะ นี่ค่ะขณะที่ไอ้ขายกำลังนี่ค่ะขณะที่ไอ้ไหลมันกำลังขายชุดแรกนะคะชุดต้มไก่ชุดใหญ่เลยนะราคา800ไม่รวมส่งนะคะคิดค่าส่ง130 160แล้วแต่นู่นนั่นนี่ก็มีคนถามขึ้นมาอาจจะเป็นการถามด้วยความซื่อว่าแล้วไก่สดมันจะไม่เน่าเหรอครับเท่านั้นแหละค่ะไอ้ไหลปรี๊ดแตกทันทีเลยปรี๊ดแตกแบบที่ว่าต้องคือแม่ก้อยน่าจะตบปากซะหน่อยนะคะเป็นพ่อค้าพ่อขายเขาถามอะไรหาคำตอบดีๆให้ไม่ได้เลยต้องด่าเขาถึงขนาดนั้นไปฟังกันค่ะมันปรี๊ดขนาดไหน
นี่ไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไม่ขายให้มึงไอ้ควายกูไม่ขายให้มึงสั่งหาพ่อมึงเหรอไปหาแดกทางอื่นมึงไปเลยมึงจะมีเงินเท่าไหร่กูไม่สนใจกูไม่ขายให้มึงไอ้ควายหนีไกลช่องกูกูไม่ขายให้มึงของของกูของของกูไม่ขายให้กับคนอย่างมึงไอ้สัตว์มึงไปอยู่ช่องอื่นมึงไปซื้อที่อื่นกูไม่ขายให้มึงมึงไปขายมึงไปซื้อที่อื่นเลยไปหาซื้อที่อื่นมึงอ่ะไปมึงไปที่อื่นของดีๆของกูกูไม่ต้องการให้มึงได้แดกไอ้เหี้ยมึงอย่ามาแสนแหลนในช่องกูไอ้ห่านี่พ่องตายไอ้สัตว์ฮะมึงมาหาช่องกูให้แตกสิมึงไปตายไอ้สัตว์กูไม่ขายให้มึงกูยอมปล่อยให้ของกูเน่ากูไม่ขายให้มึงแดกหรอกไอ้ควายไอ้เหี้ยแม่งมากวนตีนช่องกูไอ้เหี้ยมึงเอาไหมแมงดาไอ้สัตว์มึงเอาไหมแมงดามึงเอาไหมแมงดาไอ้ห่า แม่งไอ้เหี้ย มาหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ส้นตีนมาทำเหี้ยอะไรช่องกูกูขายของนู่น มึงไปแดกมาม่ามึงดิมึงไปแดกมาม่าไปมึงไม่ต้องมากินของร้านกูไอ้เหี้ย มึงมาสั่งหาพ่อมึงบ่ อ้าว ลูกค้าจะได้เพจงง <laughs> ลูกค้าอยู่ในเพจงง ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ใน YouTube แล้วก็อยู่ในเพจนะครับผม พ่อค้าก็อย่างนี้แหละครับผมเข้ามากวนตีนกูก็ด่า
นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ แค่เขาถามคำถามว่าไก่มันจะไม่เน่าหรือ มันอาจจะเป็นคำถามซื่อๆคำถามของ FC เขาก็ได้ ที่เป็นห่วงว่าส่งของสดมันจะยังไง ถ้าเป็นคนฉลาดและเป็นคนที่ ปากคอไม่เป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะตอบไปอย่างที่ฟักกิ้งก้อยตอบว่าเราส่งห้องเย็น แล้วเราก็จัดซีลอย่างดีถนอมอาหารไป แล้วส่งห้องเย็นของก็จะถึงภายในวันหรือ2 วัน มันก็จะควบคุมอุณหภูมิได้ ถ้าเป็นพ่อค้าธรรมดาแม่ค้าธรรมดาจะต้องตอบแบบนี้ค่ะ แต่นี่เห็นสันดานไอ้ไหลไหมคะ ที่ฟักกิ้งก้อยมาเล่าให้ฟังว่าไอ้นี่ เวลาโกรธอะไรใครแล้วก็จะด่าเตลิดเปิดเปิงเห็นไหมคะ ผู้หญิงของมันที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เพราะเป็นแบบนี้แหละพอไม่พอใจกงเบียร์เข้าไปหน่อยนึงแล้วเริ่มกลุ่มแล้ว ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจมันก็จะด่าเตลิดเปิดเปิง แล้วเดี๋ยวก็จะมาผมรักคุณนะ ผมรักคุณนะ เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ เราเห็นสันดาน เราเห็นนิสัย ของตัวเอง ขายก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ ยังขายไปด่าทอไปแบบนี้แค่คำถามเดียว มันบอกถึงความวิปริตในจิตใจที่ควบคุมอารมณ์อะไรไม่ได้เลย ไม่เคยมองโลกในแง่ดีเขาอาจจะถามดีๆก็ได้ เพื่อให้คุณให้โอกาสที่คุณจะตอบชี้แจงกับ FC ทั่วไปว่าสินค้าคุณมีคุณภาพนะ คุณซีลยังไง คุณส่งยังไง คุณมีมาตรฐานยังไง มันอาจจะเป็นคำถามที่ช่วยให้คุณขายของได้ดีขึ้นก็ได้ แต่นี่เห็นไหมคะ เพราะปากแบบนี้ไง ถึงขายแพะเองไม่ได้ ถึงขายอะไรก็ไม่ได้ ขายอะไรก็เจ๊งหมด มีแต่ขายแมงดากับขายหน้าตัวเองเท่านั้นเองค่ะ